ทุกคนเกิดมาต่างมีบุญและกรรมแตกต่างกันออกไป เพียงแต่ว่าวันนี้คุณได้เพิ่มบุญใหม่กันหรือยัง รายการไทยสไตล์ช่วง Nanavariety Idea-d ประเทศไทย รู้สึกภูมิใจมีเกียรติที่ได้รับการถ่ายทอดงานบุญ จากท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนี หลวงพ่อจิ๋ว ท่านได้สร้างสำนักสงฆ์วัดป่าศิริโพธิ์คำม่อนกระทิง ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สถานที่แห่งนี้สวยงาม เป็นที่อนุรักษ์กระทิงที่ยังหลงเหลืออยู่ เราเรียกงานนี้ว่างานมหามงคล เป็นงานเททองหล่อพระพุทธเมตตาหน้าตักขนาด ห้าสิบแปด นิ้ว ขนาดเท่าองค์จริง ซึ่งประดิษฐานณมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย โดยมีคุณอารีเป็นเจ้าภาพ สสประนอมโพคำ และญาติได้ถวายที่ดินทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ ช่วงเช้ามีการบวงสรวงมีนักแสดงร่วมงานเช่นคุณจาพนม แม่ผ่องศรีวรนุช ช่วงบ่ายมีพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตา ห้าสิบแปด นิ้ว และเทปูน วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาปฏิบัติธรรม พระนั่งปกอธิษฐานจิตดังนี้ พระครูพนมศรีละจารย์ วัดป่าเขาโต๊ะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าคณะอำเภอพนมดงรัก พระครูโสภิตธรรมยาน เจ้าคณะตำบลบักได เจ้าวาดวัดป่าสามัคคีธรรมจังหวัดสุรินทร์ พระวินัยโมรี เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าวาดวัดวชิราลงกรณ์ปากช่อง รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา พระครูวิรุณธรรมทัต เจ้าคณะตำบลวังน้ำเขียว เจ้าอาวาส งานลุล่วงไปด้วยดี ส่วนคำพูดดีๆมีคติธรรม ต้องฟังจากปากท่านเจ้าคุณ พระโพธินันทมุนีหลวงพ่อจิ๋ว
มีโยมหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อวัดนี้ชื่ออะไร ก็เลยให้ญาติโยมจำไว้องค์เตี้ยเตี้ยหัวล้านนั่นแหละคือหลวงพ่อจิ๋วท่านชื่อเจ้าคุณท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลมาจากจังหวัดสุรินทร์เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตประจำประเทศอินเดียเนปาลแล้วก็ตอนนี้ก็เกษียณแล้วแล้วก็มาสร้างวัดอยู่ที่ตรงนี้ชื่อบ้านคลองทรายหรือบ้านคลองทุเรียนสองบ้านนี่แหละ เสร็จแล้วถ้าญาติโยมไหนมีความประสงค์จะมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาที่นี่มาที่วัดป่า ธรรมชาติบุญญวาทธรรมารามอยู่ตรงกันข้ามตรงนี้แล้วก็วัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงคือตรงนี้ ซึ่งวันนี้ได้เททองหล่อพระพุทธเมตตาไว้ประจำที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าญาติโยมไหนอยากมาที่นี่แล้วก็ให้ดูตามรายการที่จะส่งตามมาแล้วก็จะมี แผนที่ที่จะมาที่นี่มาอย่างไงแล้วถ้าญาติโยมไหนอยากติดตามธรรมะการปฏิบัติให้ชนะใจตัวเองแล้วรู้จิตใจของตัวเองให้พิมพ์ไปที่ ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีหลวงพ่อจิ๋ว แล้วก็จะมี รายการเทศของหลวงพ่อจิ๋วขึ้นในนั้นทั้งหมดเลยเทศตั้งแต่เรื่องทานศีลภาวนาไปจนถึงปฏิบัติสติสมาธิปัญญาไปจนถึงนิพพานพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทุกประการเทอญ
ขอเชิญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำกัด ออมทรัพย์ สาขาวังน้ำเขียว เลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด สอง โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ